สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ผู้นำต้องทำงานผ่านคน และหนึ่งในสิ่งสำคัญครับทำยังไงจะโน้มน้าวคนให้ทำตามได้ด้วยใจ ผมฝากโน้มน้าวให้ได้ใจ by พี่เป๊กครับ หลักสูตรสุดยอดครับ ที่หาไม่ได้ครับในราคาหลักร้อยความรู้หลักล้านครับและครั้งนี้ครับเราพบกันอีกเช่นเคยในหนังสือพูดได้ by พี่เป๊กสาระดีๆสำหรับคนไม่มีเวลาอ่าน ผมพูด คุณปรับใช้ ครั้งนี้เป็น EP 51 ครับผมมาพูดให้ฟังเรื่องเบื่อหน่ายกับงาน บางคนครับแม้ว่าทำงานได้ประสบความสำเร็จได้รับความชื่นชมจากคนอื่นๆหลายๆคนเลยนะครับแต่บางทีกลับรู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกยินดีไปกับคำชื่นชมเหล่านั้นอีกทั้งยังรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็บางคนยังนำอารมณ์ที่ทำงานเนี่ยกลับไปที่บ้านด้วยนะครับอาการอย่างนี้ครับเรียกว่าเบิร์นเอาท์นะครับก็คือว่าเป็นความเครียดสะสมที่เกิดจากการทำงานจนทำให้เกิดรู้สึกท้อแท้แล้วก็ถดถอยซึ่งส่วนใหญ่ครับมักพบอาการเหล่านี้กับผู้บริหารบางคนที่ ชอบทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดจากความไม่ไว้วางใจคนอื่นนะครับก็เลยไม่มอบหมายให้คนอื่นทำแทนก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างจะต้องลงมือทำเองทุกครั้งนะครับแม้จะมีลูกน้องก็ตามแต่ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับก็อาจจะแค่ทำตามที่บอกเท่านั้นคิดเองไม่ได้นะครับต้องคอยจี้คอยติดตามแต่ในความเป็นจริงแล้วครับลูกน้องคิดเองไม่ได้คิดเองไม่เป็นหรือว่าหัวหน้าไม่ได้เปิดโอกาสให้คิดกันแน่อันนี้ฝากไว้เป็น ข้อคิดนะครับอาการเบิร์นเอาท์ครับสามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนจุดสนใจของตัวเองครับจากเดิมที่เคยมุ่งเน้นความสำเร็จเฉพาะที่คนนะครับก็มุ่งเน้นความสำเร็จไปที่ทีมแทนนะครับโดยเริ่มต้นจากครับกระจายหน้าที่ออกไปให้คนอื่นช่วยจัดการแทนครับโดยตัวเองเนี่ยมองอยู่ข้างบนเพื่อให้คำแนะนำมองภาพรวมเพื่อให้แน่ใจว่างานที่กระจายออกไปเนี่ยมันกลับมาอย่างถูกต้องตรงเวลาและก็ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นะครับอันที่2ครับถอยตัวเองออกมาซะหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นทำแทนบ้างโดยให้เขามีอำนาจในการที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองบ้างนะครับอันที่3คือคิดเสมอครับว่าความสำเร็จในการทำงานเนี่ยเกิดจากความสำเร็จของทีมนะครับไม่ได้เกิดจากความสำเร็จของแค่คนใดคนหนึ่งนะครับหากทีมสำเร็จนะครับเราก็ควรต้องฉลองความสำเร็จนั้นด้วยนะครับการทำแบบนี้นอกจากจะทำให้เรารู้สึกยินดีกับตัวเราเองแล้วก็ยังเป็นการให้กำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับอันที่4คืออย่าไปคาดหวังทุกอย่างครับว่ามันจะต้องออกมาสมบูรณ์แบบเสมอแม้ว่าจะทำได้ยากก็ตามครับแต่เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครที่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็บางทีก็ต้องยอมรับจุดอ่อนของตัวเราเองบ้างนะครับ การยอมรับและทำความเข้าใจกับตัวเองครับก็มีผลทำให้ความเครียดเนี่ยมันอาจจะน้อยลงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับทีมมันก็อาจจะดีขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญครับผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้กับในครอบครัวก็ได้นะครับเช่นเราก็อาจจะแบ่งงานให้คนอื่นในครอบครัวที่พอจะช่วยทำได้เนี่ยให้เขาทำบ้างโดยให้เขามีอำนาจในการตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งนะครับความสำเร็จของการที่เข้ามาช่วยทำอะไรบางอย่างนะครับมันก็นำมาซึ่งความสำเร็จของคุณด้วยนะครับดังนั้นหากงานนั้นๆหรือว่าสิ่งที่เรามอบหมายไปอันนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาช่วยทำให้เราสำเร็จได้เนี่ยก็อย่าลืมฉลองความสำเร็จนั้นด้วยกันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่า คาดหวังว่าทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แบบนะครับความผิดพลาดเนี่ยนำไปสู่การเรียนรู้เสมอนะครับหากรู้สึกเครียดเบื่อหน่ายกับการทำงานก็ลองนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชอบกดไลค์ใช่กด Subscribe ใน YouTube ช่องหนังสือพูดได้ by พี่เป๊กเราพบกันทุกวันพุธและวันเสาร์สวัสดีครับ